สบายดีหนักวิทยาศ,าศาสตร์บนโลกนี้มีอยู่หลายคนแต่จะมีหน่อยคนที่ชุดที่ประสบผลสสำเร็จจนมีซื้อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกและสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงจนเหตุให้คนหุ่นหลังต้องขอบใจสิ่งที่เขาเจ้าประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา แต่ก่อนที่จะประสบผลสำเร็จต้องบอกเลยว่าเขาเจ้าเหล่านั้นต้องเคยเสียสละหรือผ่านผ่าความยุ่งยากลำบากมาก่อนซึ่งวันนี้ทางทีมงานกูชมีเดียได้รวบรวมเอาเรื่องรล้าของชิปนักวิทยาศาสตร์ที่ประสบผลสำเร็จมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเชิงจะมีผ่ในนั้นไปหับสมหับฟังพร้อมๆกันเลย 1. เซอร์ไอแซกนิวตันเซอร์ไอแซกนิวตันนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษเกิดในวันทีเ2าธัานวา ปีคศ1 6 4 2เสียชีวิตในวันทีซาวมีนาปีคศ1 7 0 7ตามปฏิทินจูเลียนเขาเป็นอัจฉริยะที่เก่งหอบด้านทั้งเป็นนักฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์นักปัชญานักแปรทาและนักเทวะวิทยาโดยผลงานทีเดียนที่ชุดของเขาและเหตุให้คนหู้จักเมน การคิดค้นกฎเกณฑ์เคลื่อนที่นิวตันและกฎเกณฑ์แหงน้มถ่วงสากลที่คิดค้นมาจากการสังเกตมากแอปเปิลที่หล่นจากต้นนั่นเอง 2. องลุยส์ปาสเตอร์ลุยส์ปาสเตอร์เป็นนักเคมีและนักจุลินทซีีย์ววิทยาชาวฝรั่งเศสเกิดในวันที่1ดธันวาคม1 8 2 2และเสียชีวิตลงในวันที่2 8กันยา ปีคศ1895เขาคนนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่สวยเหลือชีวิตค้นได้หลายที่สุดเขาเป็นคนค้นพบวิธีหักษาโลกต่างๆสิทธิโลกพิษชุนักบ้าโลกแอนเทคยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นคนคิดคน้นวิธีฟาจิไลเพื่อถนอมอาหารและเก็บไว้กินได้โดนขึ้น 3. กาลิเลโอกาลิเลีผู้จึงเป็นเจ้าของจงายาบิดาแห่งหนักวิทยาศาสตร์หุคใหม่ เกิดในวันที่15กุมภ้าปีพันธ้ปีคศ1564ที่ประเทศอิตาลีและเสียชีวิตในวันที่8มังกรปีคศห่นี่สิบโดยเขาเป็นผู้ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่แนวคิดของนักวิทยาศาสตร์ุยก่อนได้อย่างชื่นเชิงโดยการยึดมั่นในทฤษฎีของตนว่าดาวขอบป็นฝ่ายปิ่นอ้อมดวงอาทิตย์ซึ่งขัดกับความเชื่อของคนในสมัยก่อนที่เซื่วว่าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ป็นฝ่ายปิ่นอ้อมโลก ดังนั้นทางการจึงสั่งห้ามบอให้เขาสวนหนักเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีนี้อีกบอสินนั่นจะถือลงโทษโดยการเผาทั้งเป็นดังนั้นเขาจึงผลิตกล้องจุลทั์ด้วยตนเองเพื่อศึกษาเพิ่มเติมและพิสูจน์ว่าทฤษฎีของเขานั้นเป็นความจริงในที่สุดซีมาริกูรีมาริกูรีเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวโปโลแลนด์เกิดในวันที่เจ็ดภาริก ปีคศ1 8 6 7้อยเชสียชีวิตในวันที่4กรกฎปีคศ1 9 3 4อยถือได้ว่าลาวเมนเมงยิ่งที่เก่งที่สุดแห่งหนุกเลยกัว่าได้เพราะในขณะที่เมนยิ่งคนอื่นบ่มีโอกาสได้หับการศึกษาและชิธิเท่าเทียมกับผูซ้ายในเวลานั้นแต่เลากับมุ่งมั่นศึกษาคุณคว้าจนคนพบลังสียูเรเียม ที่สามารถยับยั้งการขยายตัวของโลกมะลร่งได้จนเป็นผลสำเร็จและเหตุให้ท่านนางได้หับรางวัลโนเบลในระยะต่อมาซึ่งนอกจากความงามความเฉลียวฉลาดของท่านนางแล้วท่านนางยังอุทิศต,ตนให้แก่สังคมนาอีกด้วย 5. าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันเชื้อสายยิว เกิดในวันที่4มีนาปีคศ1879เสอ 108, ียชีวิตในวันที่18เมษามนาปีคศ1955ซึออ 9, ้่งเขาเคยเป็นเด็กที่มีปัญหารเรื่องการเบ้าและการเฮียนหู้มาก,ก่อนโดยเขาบ่สามารถเบ้าได้จนกระทั่งอ,อายุหอด3ปีและอ่านหนังสือออกตอนอ,นอายุ8ปีซึ่งเขาสามารถผลิตสิ่งประดิษฐ์และสร้างทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมาหนึ่งในผลงานที่ดีเด่นของเขาเมนทฤษฎีสัมพันธภาพพิเศษที่อธิบายว่า เราทุกคนจะสามารถเบิงเห็นอัตราความไว้เสงได้ในระยะเท่ากันและทิศดีสัมพันธภาพทั่วไปซึ่งเป็นทิศดีอธิบายกฎเกณฑ์แห่งโน้่ม่วงในเลขาคณิตจนเห็ุให้ฐ่านได้หับรางวันโนเบลในระยะต่อมาฮซานดาวินซานดาวินเกิดในวันที่12กุมภาปีศพัน์ปีคศ1809ที่ประเทศอังกฤษ เสียชีวิตในวันที่เก้ามิถุนายนปีคศ1882ซึ่งเขาคือคนที่เขียนทฤษฎีเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสัตว์ต่างๆซึ่งอังว่าสัตว์ต่างๆจะมีการปรับสภาพห่างไกลเพื่อให้เข้ากับการใช้ชีวิตและสภาพแวดล้อมเห็ดห้มีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถึงเม้ยนวาปัจจุบันเขาจะได้รับการยกย่อง,งว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อัจฉริยะคนหนึ่งแต่คนอีกจำนวนหนึ่งก็ยังปฏษษิเสธต่อทฤษฎีนี้ เจ็ดทอมัสอันวาเอดิสันนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกาเกิดในวันที่11กุมภาพันธ์ปีคศ1847เสียชีวิตในวันที่18ตุลาคมปีคศ1 9 3 1โดยทมัสอันวาเอดิสันเป็นนักธุรกิจและนักประดิษฐ์ที่สำคัญของโลกซึ่งผลงานประดิษฐ์ของเขาที่ได้รับการยดทะเบียนเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ท้งมดแมน1 9 3ชิ้นและผลงานเด่นๆที่เห็นในเขาเป็นที่รุ้จักนั่นก็คือการประดิษฐ์ดอกไฟนั่นเอง 8. นิโคลาทิตลานิโคลาทิตลาเป็นหนักวิทยาศาสตร์ชาวโคอีเซียสัญชาติอเมริกาเกิดในวันที่สิบกรกฎปีคศ1 8 5 6และเสียชีวิตในวันที่7จ็มังกรปีคศหอยสีสิบสา เขามีสัญญาว่าหนักปดิที่โลกลืมพอเล่าเป็นหนักประดิษ์ค้นสําคัญแต่ก็มีหน่อยค้นที่หูจกเล่าหรืออีกสัญญาหนึ่งแม่นหนักวิทยาศาสตร์ที่เพี้ยนซึ่งเขามีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมหลายกว่าที่จะสนใจผลงานของเราที่ยิ่งใหญ่โบแพ่ไปเลยซึ่งเล่าเป็นผู้ประดิษ์คดลวดเทสลาหรือเทสลาคอยซึ่งเป็นหมอแป่งไฟฟ้าที่สามารถทนต่อแรงดันไฟฟ้าได้สูง พร้อมทั้งเป็นผู้ค้นพบวิธีการเปลี่ยนทุ่งเมล็กให้เป็นทงกระแสไฟฟ้าได้จึงเป็นที่มาของหน่วยวัดสนามไฟฟ้าเมล็กเท็ดลาอีกทั้งยังเป็นผู้ค้นพบวิธีสื่อสารแบบให้สายนำอีกด้วยเกากรูกลีเอโมมาลโคนี นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลีเกิดในวันที่เ5ามิายาปีคศ1874และเสียชีวิตในวันที่เ0ารากกรกมปีคศ1937ลาวเป็นผูประดิษฐ์วิทยุคนทับ,บิทของโลกซึ่งลาวสนใจในเรื่องไฟฟ้ามาแต่เด็กจนพอนของลาวจ้างครูพิเศษมาสอนอยู่บ้านจนประสบผลสำเร็จจากผลงานที่สำคัญนี้เหตุให้ลาวกายเปล่นเสรษฐีจากการขายวิทยุและโทรเลข ซิปอาริสโตตินนักวิทยาศาสตร์ชาวกรีกเขาคือบุคคลที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่โลกวิทยาศาสตร์ในยุคแรกเริ่มซึงมีอายุอยู่ระหว่าง3 8 4รปีหา3ามปีก่อนคศซซึ่งเล่าเป็นผู้เสียสช้านอบด้านในหลายสาขาสิ่นดาราศาสตร์ฟิสิกส์วรรณกรรมชีววิทยาซึ่งผลงานที่เด่นที่สุดของเขาคือการจำแนกประเภทของสัตว์ตามลักษณะของสัตว์คือสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์บ่มีกระดูกสันหลัง และนี่คือเรื่องราวโดยหย่อของชิปนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของโลกถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็่นกำลังใจให้พวกเขาในการเหตุคลิปต่อไป